สวัสดีจ้าตอนนี้ก็กำลัง เอ่อไปนาแล้วจ้าสิมาเบิ่งว่าข้าวมันเกิดไกลเกิดใกล้ <laughs> ว่าข้าวมันเกิดไปเพราะว่า มันฝนตกมื้อมื้อใดก็วันมื้อก่อนนะจ้าฝนตก นี่ล่ะก็เลยสิมาเบิ่งคิดว่ามันจะเกิดแล้ว ตอนนี้กำลังขี่ไปนะจ๊ะ
ทางไหนบัด
ตอนสามยั่วๆแดดร้อนบักคัก
บ่ฮ้อนดอกห่มอยู่
โอ้ยห่มพะนะห่มล้างหม่อง ตอนนี้ก็บ่ายสามสิบ่ายสามครึ่งแล้ว
แม่งทางไปนาน่ะ คือก็
ดีนิดนึงเนาะจ้ะ ดินบ่ค่อยมีแล้ว ว่าฝนมันตก นี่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 ทางเขาเลยเลย
เอ้า
<laughs>
คือคือบ่บอกกูไม่ต้องลง
เราต้องลงไหม นี่ค่ะ
ปึ๊บ
เราเลยนะคะ
ทางคือตาย้านแท้ เออแม่นเด้อแม่นอยาก
สอดไปสอดไปทางนั้นก็สิสอดไปไสวะสอดไปพุ่นทางน้านั้น ทางหนองพูนเด้เนี่ย
ผมลงเด้อ
กะฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฮ้อนบักคักแดด
มันเอาขึ้นยากหม้องใดมันก็บ่ยากเดะล่ะมันก็มีทางลงอยู่
น้องมันบ่ได้เอาขึ้นมาอีพามันจูงขึ้นมันก็เลยยาก
เอาลงไปได้เลย หม้องหั้นมันไปได้บ่คะ
หน้าก็สิช้ำๆอยู่หม้องนี้
ได้นี่ก็ได้ก็โอ๊ย
ถอดหมวกโลดจ้ะ
เอ้ยคือ
ย้อนแสง
นั่งหลังเบิดล่ะบ่ต้องนั่งดอกหน้ายังว่าคันทางแบบนี้
ขึ้นไปต่อ
เดี๋ยวมาพี่เผา
อึ๊บ
บ่ไหวคันปวดขาปวดแขนไปเบิด เป็นหยังคือต้องนั่งหน้าบ่เข้าใจ
ไปต่อนะจ๊ะบ่จอดนี่แล้ว
อย่าบอกเด้อว่า
นี่เราก็มาฮอดที่หม้องเถียงนาแล้วเนาะจ้ะ ในเรานะคะ
ไปเบิ่งเขาเขาเกิดอยู่นั่นแหละสองสามเส้น
เฮ้ยเกิดอยู่ บ่ว่าสองสามเซนแล้วเกิดอยู่ ตอนนี้ก็มาอยู่หม้องทุ่งนาแล้ว สิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ มดแดงหลายบักคัก เยอะมาก อื้อหือแดดแรงมาก นะคะ เกิดเลยอีหลีเพิ่งไปเบิ่งเมื่อกี้มาเบิ่งเมื่อกี้มื้อ ตอนนั้นทันได้เกิดอิหยังแล้วนี่เกิดแล้ว นี่ โห เกิดโคตรเร็วเลย very good เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งต่อ นี่ไร่นี่ก็เกิดแล้ว มันก็จะเป็นน้ำ เกิดแล้ว โหสุดยอด ตอนนี้กำลังคิดว่าสิย่างไปหม้องนี้ดีบ่ สิไปเบิ่งไร่นั่น คิดว่าไร่นั้นมันสิเกิดหลายอะ เนี่ย สิย่างไปดีบ่ ย่างไปก็ได้ สิย่างไปนะจ๊ะ แต่ใส่หมวกก่อนตอนนี้ร้อนคักเลย ร้อนมาก ใส่หมวก ต้องใส่หมวก แต่ว่ามันรกเกิน จะไป สิย่างไปฮอดไสดี มันร้อนบักคัก โอ้ย มีงูสิจั่งใดวะ ไปโลด เหมือนจะมีคนไปอยู่นะ เหมือนแบบมันจะมีลุงมาอยู่อะ ลุงก็น่าจะมาเบิ่งข้าวอยู่นะ เลาอาจสิย่างไปทางนี้ ย่างไปได้อยู่ดอกนี่ มันเป็นทางไปอยู่ สิย่างไปเบิ่งอีกไร่หนึ่งแล้วเราก็สิกลับเลยเนาะจ้ะ นี่ นี่ โอ้ย ข้อยบอกแล้วบ่ไหวร้อน กำลังย่างไป ว้าย ว้าย มันก็คือกันบ่วะ เอาไปโลด ได้ย่างมาฮอดปานนี้แล้ว อื้อ ฮอดแล้วจ้า นี่ นี่ โห เกิดแล้ว คือดี ดีมาก อุ๊ย น้ำอิหยังก็บ่รู้ถูกตีน คือดี ดีมาก เขาเกิดแล้วจ้า แต่ว่าตอนนี้โคตรร้อน ร้อนมาก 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 เบิ่งเหงื่อ เหงื่อ เหงื่อ จ้ะ นี่เราก็มาเบิ่งแค่นี้ล่ะ เพราะว่ามันบ่มีหยังสิถ่ายมาแค่มาถ่ายข้าวเนาะจ้ะ ว่ามันเกิดแล้ว ตอนนี้เราย่างกลับแล้ว ตอนนี้ก็สิย่างกลับแล้วเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ สิกลับบ้านแล้ว อยู่บ่ได้แล้วว่ามันร้อน ร้อนบักคักเลยเนาะจ้ะ อืม อยู่กลางทุ่งข้าว ที่แบบ เกิดแล้วนะคะ ดีใจมาก ดีใจมากๆ เฮ้ย มาฮอดใกล้สิฮอดเถียงนาแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อ คันไผมากะฝากกดไลค์ให้แหน่เด้อจ้ะ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อ แล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย